ม่วง มะม่วงจากสวนหลังบ้านเนาะ ครัวฐาปนีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็อันนี้เม็ดกระถิน เนี่ยก็เรียกสะตอเมืองไทย
สะตอไทย
<chuckles> เม็ดใหญ่ กินไปมั่งแล้วเนาะ
กินไปมั่งแล้วค่ะอันนี้ก็
อืมนะอันนี้ให้เพื่อนๆน้ำลายสอเล่น
ดอง
อันนั้นดองนะพริกดองทำเอง
พริกดอง
อันนี้ดูดูข้างบนก็เป็นพริกเขียว อันนี้น้ำดอง กินไปหลายรุ่นแล้วค่ะเนี่ย ดองเอง อันนี้ก็จะเสิร์ฟ
เอาเลย
อันนี้ อันนี้ นี่คุณฐาปนีทำใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้รวมวางนี้เนาะ อืม นี่ มะม่วง มะม่วงยังไม่ทันโตเลย <chuckles> น้ำลายสอเลยเด็ดมา
น้ำลายสอ ใช่ ทำน้ำปลาหวาน
อืม มะม่วงตึกนะ
มะม่วงตึกค่ะ ลูกใหญ่
อืม ลูกใหญ่
แต่อันนี้
ทำน้ำปลาหวาน
อันนี้จะร่วงก็เลยเก็บมากิน
เหรอ งั้นเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ดีกว่าให้น้ำลายสอเล่นเนาะ
ได้ เนี่ย
ท่านผู้ชมน้ำลายสอเล่น
พริก หัวหอม
เออ หัวหอม
อันนี้พริกดอง
พริกดอง
นี่กะปิ
มีกะปิ
น้ำปลา
แล้วเหลือบไปเห็นปูนใสนี่เมนูต่อไปอะไรคะทำปูนใสป่ะ
น้ำตาล อ๋อไว้ทำขนมค่ะ ขนมมันจะมีฟักทองเชื่อมเชื่อมหนึบ
อือฮึ เชื่อมหนึบ
อ่า ฟักทอง ฟักทองหนึบอะค่ะ ทำฟักทองหนึบ แล้วก็
อืม
อ่า ฟักเชื่อมแห้ง
ฟักเชื่อมแห้ง
เอาไว้แช่ฟัก
อืม บรรยายให้ท่านผู้ชมฟังได้เลยค่ะ อันนี้
อืม
น้ำลายสอแล้ว
น้ำลายสอแล้ว กลืนน้ำลายแล้ว
อืมอืม
น้ำลายแตกแล้ว
อัน อันนี้ อันนี้ก็คือเขายังไม่ได้เต็มที่นะ แต่อยากกิน
ไม่น่าเต็มที่เนี่ย
ก็เลยก็เรียกมะม่วงเบานะ ได้กินก่อนเดี๋ยวเรียกมะม่วงเบาไหม
กินก่อนมะม่วงเบา ขอขออนุญาตชิมสักชิ้นหนึ่งนะคะ
มะม่วงเบา สักชิ้นหนึ่งนะคะ
สักชิ้นหนึ่ง ขออนุญาตใช้มือนะคะ
สักชิ้นนะคะ
ล้างเรียบร้อยแล้ว
อืม เลิฟเลิฟ อืม
อื
อืม
ม
กินมั่ง
อืมเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวอร่อย
อร่อย
ขอกินมั่งนะคะกรอบนะ
กรอบมากเลยค่ะ สดจากต้น
อืม สดจากต้น อย่างนี้ระบายดีนะ
อืม อืม
อืม
ขออนุญาตนะคะ
อืม
มี
อืม มีเม็ดกระถิน
สตอ สตอไทย
สตอไทยเรียกว่าสตอไทย
อืม ติดมาหนึ่งชิ้น อ่า อันนี้คำที่สอง
อืมใช่ อร่อย
เลิฟ ๆ
เลิฟเลิฟ
อื้อฮืออื้อกรอบ
กินเรียกน้ำย่อยยามบ่ายอืม
อืม
กรอบเนาะอืมอืม
กรอบอะ ดังออกมาเลย กรอบ กรอบค่ะ
ใช้ได้นะมะม่วงตึกเนาะอืม
แล้วได้ ซูมเลย กรอบถ่าเลย
ก็พอดีเด็ดมะม่วงตึกลูกที่เขาแบบขึ้น ขึ้นแซงกันเยอะๆอ่ะ ให้เขาโตเป็น เป็นลูกๆเนาะ
อืม ใช่
อันไหนเกินส่วนเกินเนี่ยเขาเรียกคัดออก
คัดออกเนี่ย เพราะกลัวเขา คือ คือเขา เขาจะหล่นอะ
อืม
เพราะว่าเขาจะหล่น
พอคัดออกก็กลายเป็นมะม่วงเบา เราก็มาทำกิน
มะม่วงเบา อืม
มะม่วงน้ำปลาหวาน
มะม่วงน้ำปลาหวาน
ซึ่งซึ่งโอเคเลยนะ
โอเคเลยอร่อยเลย
อืมโอเคเลย อร่อยมากอืม
น้ำลาย
ขอชิ้นนี้ด้วยกัน เล็งไว้แล้ว
น้ำลายสอเลย
อืม คุณฐาปนี โอ้ทำ
อืม เนี่ยน้ำจิ้มอืมทำง่ายๆ
ทำง่ายๆนะอืมทำง่ายๆ แต่อร่อย
อร่อยอะ
แล้วก็ได้สมุนไพรไทยด้วยนะอย่างน้อยมี
กะปิ อืม
มีกะปิ
กะปิ
หัวหอมพริกดอง
หัวหอมพริก
แค่นั้นเองเนาะ
น้ำปลา
น้ำปลา
ค่ะ
น้ำตาลใส่ไหมคะ
น้ำตาลใส่ค่ะ น้ำ อ่าน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายผสมกันจะรสชาติกลมกล่อม
อืม อืม เยี่ยม นี่กลายเป็น
เยี่ยม
กินก่อนฤดูนะ มะม่วงเบา
เยี่ยมค่ะ
นะ น้ำลายสอเลยอ่ะอ่ะเทให้หน่อย
นี่น้ำลายสอ
เทให้หน่อย
อา
โอ้ ขอบคุณนะคะ
อาหมูหอมไป
อืม อืม กรอบเลยอืม
อืมกรอบกรอบฉ่า ได้ยินเลยกรอบ
อืม สุดยอดเลย
เสียงกรอบฉ่า
เราคัดมะม่วงออก แต่เราไม่ทิ้งเนาะเราเอามาทำเป็นมะม่วงเบาเนาะทำน้ำจิ้ม
ไม่ทิ้งค่ะเอามาทำมะม่วงเบา
อืม
อร่อย
อืม อร่อย อืม พริกดองก็ใช้ได้นะ
อืม
พริกดอง
อืม กรอบอะ อื้อฮือ อร่อยมาก
พริกดองก็ใช้ได้
ไม่เปรี้ยวเท่าไรค่ะ
อันนี้เข้ากันนะ กฐิน กฐิน
อืม
เม็ดกฐินที่บ้าน ที่ครัวหลังบ้านเนาะ
อืมใช่
อืม ๆ ใช้ได้อืม
ขออนุญาตเพื่อน ๆ
อืมธรรมชาติดี
กินก่อนเดี๋ยวเพื่อน ๆ น้ำตา น้ำลายแตก
น้ำลายสอ อืม งั้นเราก็ลงไลฟ์ก่อนเนาะ กินกันก่อนดีกว่า
อืม กินกันไป
ขอบคุณเพื่อน ๆ ที่ติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ลงไลฟ์ก่อนนะ ลงไลฟ์